ตายวันนี้เสร็จ เสร็จวันนี้ เสร็จเออ เสร็จจะไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมพี่แต่ทำไม
ห้องน้ำห้าบาท
ลงอยู่ตรงไหน
พี่ทนไม่ได้อะ
นี่ไม่ไหวไม่ต้องห้องน้ำแล้วพี่
พี่ทนไม่ได้อะ
เพราะอะไร
อย่างนี้สวยๆนี่พี่ทนไม่ได้อะพี่พี่ดูผมนี่
ยังไง
เนียม
ยืน
เดี๋ยวอย่าดิ ไม่อะไรของมึงอ่ะกูตั้งตัวแป๊บ แม่งเผลอแม่งจะแดกหัวกูเดียว
เดี๋ยว ใส่กางเกงก่อนเดี๋ยวมันของมันแข็งขึ้นมาก็เห็นหรอก
ใส่เกง
เกือบ ดีนะขวาทัน
บางเงียม แบบ
เออ
เดี๋ยวสิ โอ้ยมึงมาถึงมึงจะปุ๊บเดี๋ยวมาถึงมึงจะใส่กูเลยเหรอมึงให้กูมีจิตตะลีลาอ่ะสมมติว่าหนูเงี่ยมเป็นพี่แล้วพี่เป็นเงี่ยมอ่ะ
เอาสมมติว่าหนูเป็นเสาก่อน
เออเดี๋ยวให้พี่หงอนสมมติว่าพี่เป็นเงี่ยมนะ
เออ
เงี่ยมมึงใช้น้ำหอมยี่ห้ออะไรวะ
หอมหอมพี่
กินเหมือนข้าวหมากเลยที่
โด โด ต้องมีลีลานิดนึง เย้ มึงจะย้อยทำไมอะพี่
กลัว มันจะกินไส้
พี่ แหมคนรอดูอยู่กำลังจะได้อารมณ์อยู่แล้วเอาใหม่เอาใหม่
อ๋ออ๋ออ๋อ รอนิดหนึ่ง
เออ
มา
เหมือนตัวอะไรจะลากอะไรลงกินในน้ำสักอย่างเนี่ย
เดี๋ยว งงมือช่วยอะไรไม่ได้หรอก แหมมึงยืนมั่นใจมาก มึงไม่ต้องสเคิร์ตขนาดนั้นเดี๋ยวกูเข้ามาเดี๋ยวกูสแวกมึงเอง
สเคิร์ฟ เออสแมปเองอ้าว
เออ ดนตรีมา
มันเอาจริงด้วย
ไม่จะฟ้าอะไรขนาดนั้น
บอกให้ยืนนิ่งๆ
อะไร อ๋อชอบโหตอนมึงโมโหนี่หน้าเหมือนยายกูมากเลย พี่เห็นตัวอย่างไหมพี่เห็นตัวอย่างไหม
เออเออ
เห็นครับเดี๋ยวผมจัดให้พี่คนสวยๆนะ
เจ็บๆนะ
โอ้โหนี่แจ่มหรือขี้นะพี่ เอาจับๆนะพี่นะ พี่
ร้อยหนึ่ง
พี่ถามจริงรถดูดซ่วมเขาไปคว่ำในคลองเอา พี่ลองห้าดิ ห้าดิห้า พับผ่าดิ ผ่าจริงๆเขาเขาไปผ่านี่
แล้วแกกระดมจริงๆด้วยนะ
เอาเอา
ให้เลือกให้เลือกเลยเหรอ
เออเออ
ให้เลือกเลยเหรอ
ถ้ากูเดาไม่ผิดกูเป็นคนจำคนง่ายไง
เออ
ครับเงียม จะเอาทองเฮียอ่ะพอแล้วอ่ะเซต้องให้กับน้องหน่อยเออให้น้องร้องเพลงดีกว่าเออให้น้องให้น้องร้อง
เออ โอเค
นมมึงพยายามมาเที่ยวหน้ามึงใส่กระสอบไปปิด
ยังมีเที่ยวหน้าอีกเหรอ
ทำไมอ่ะมึงไม่มาแล้วอ่ะมึงเจอชุดนี่ก็มึงพยายามใส่ให้มันนั่งไงเฮ้ยเซ็กซี่นะตัดผมทรงนี้ใช้ได้อย่างนี้เขา
ฮะ
เออ
ไปเซ็ตมา
ไปซักมา
ใส่เยลแล้วมันแข็งไง
แข
เออ
ยังเหลือไหมเยล
ฮะ
ยังเหลือไหม
จะไปทำไมอ่ะ
มีมี
จะมาทาไม่แข็งมาหลายวันแล้ว
โอ้
อ่ะร้องเพลงให้ให้พี่เขาฟังหน่อยเอาเซ็ตตบมือให้กับน้องสักครั้งหนึ่ง ก็ได้ได้ เออเออเออพรุ่งนี้จะพบกับดนตรีสดนะฮะจะสุดยอดจริงๆครับ
อ่าคือปกติแล้วทีมงานเราเล่นดนตรีสดอยู่แล้วอยากดูผลงานชมผลงานพวกเรานะครับเข้าไปที่ YouTube yimyimmusic โหเราเล่นปกติเล่นดนตรีสดแต่ตรงนี้เอ่อเรื่องเสียงเรื่องเสียงจะไม่ค่อยได้
ครับ ไม่ไม่ใช่หรอกที่อื่นเขาจ้างแพงกว่า
ไอ้บ้า
มันก็เลยไม่มา พรุ่งนี้มันมา